นั่นแหละไม่ได้
แล้วมันจะมีแต่เท่าแขนเท่าขาน่ะ
ใช่มีโชว์ไหมครับวันสวัสดีครับพี่น้อง เรื่องเล่าชาวบ้าน ที่นี่สุรินทร์นะครับวันนี้เราอยู่ที่ ทุ่งนา สระน้ำของเสี่ยน้องนะครับ บ้านปลูงเหนือนะครับวันนี้ เสี่ยบดกับ เซียนแหนะครับ อันนี้ขึ้นแล้วนะครับนี่ได้ปลานิลน้อยๆนะครับแต่ว่า นี่เลย
แหไม่สะอาดนะครับ
แหไม่สะอาดนี่แค่ล้างแหนะครับ แค่ล้างแหเดี๋ยวเราพาไปดูปลาที่ได้มานะครับ นี่เลยครับ
ในโอ่งด้วย
ในวงด้วยอันนี้ตัวเท่าโอ้โหปันก็ได้เลยครับพี่น้อง ปันก็ได้คือเท่าท่อนแขนนะครับอันนี้ล้างแหนะนี่ นี่ นี่ นี่อีกโอ้ โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุกไปแล้วปลาดุกไปแล้ว ปลาดุกไปแล้วไม่กล้าจับ
อยากจะรู้
เดี๋ยวมาดูนี่ครับ รีวิวให้หน่อยครับคุณ เร็วรีวิวให้หน่อยเป็นยังไงมั่งวันนี้มาหว่านแหนี่ ปลาเป็นยังไงครับสระนี้
โอ้ตัวใหญ่มากเลยค่ะดูสิคะดูดิปลาในเยอะแยะเลย
ตัวยัง โอ้ โอ้ตัวนี้โอ้ตัวนี้ประมาณ3 โลกว่านะนี่ตัวละโอ้โห3 โลเนี่ย2 โล 3 โลอ่ะ
รีบมาซื้อรีบมาซื้อเนี่ย
ครับ แหเซียนแหนะครับ
ขาย
ใช้แหทั้งหมด กี่ปากเนาะ
สาม
3 ปาก โอ้อาบุ๋ม ที่ได้มานี่ เฉลี่ยแล้วดูแล้วประมาณสักกี่โล ที่เอาไปขาย
20 โลมาอยู่หรอก
เยอะมากอ่ะ
40 นี่40ก็มาอยู่
40ไม่อยู่โอ้โหถ้า 40เยอะมาก
เยอะมาก 30-40 โลยังไม่อยู่เลย
ว้าวเดี๋ยวเรามาดู นี่ครับสระแค่นี้เองครับพี่น้อง นี่มี
ปลาก็ขายนี้บอกว่าปลาขาย
บ้านกลางสระ ปลาขายปลาขายบอกหวานขาย
โล 40 โล40
<laughs> นี่ เนี่ยแค่นี้เองครับพี่น้อง ก็ไม่ลึกนะครับแต่โอ้แต่ปลาเยอะมากเลยทั้งปลาช่อนทั้งปลาดุกทั้งปลานิลทั้งปลาใน นะครับริมข้างนี้ก็มีมะม่วงปีนี้มะม่วงออกดกมาก นะครับอันนี้ขึ้นแล้วนะครับเก็บไว้หว่านต่อ อีกครั้งหนึ่งนะครับยังไม่หมด โอ้นี่คือ วิถีชุมชนวิถีชนบท เป็นอย่างนี้แหละครับลำบากนะครับถ้าจะกินปลาก็ต้องมาหว่านเอาเองนะครับลำบาก นะครับ ถ้าจะกินปลาก็ต้องจุดไฟเผาย่างเอาเองนี่โชว์หน่อยบอสโชว์ปลาช่อนตัวเครื่องๆหน่อย
จับจับจับ
อันนี้มันเล็กอ่ะ เอาในถังไม่ได้ปะ
นี่ก็ มีเหรอมีในถังอยู่โอ้ยเขาว่าเล็ก ว้าวเดี๋ยวไปดูครับเพราะว่าตัวใหญ่มันเป็นยังไงครับ
นี่
ขนาดไหนเนาะตัวใหญ่ โรซีสวะเนาะนะครับนี่โรซีสวะนี่จับปลาสองมือนะครับคนนี้นะครับ
คนนี้แหละ
หลัก นี่จับปลาสองมือครับหลักฐานชัดเจนครับจับปลาสองมือครับโอ้โหพี่น้อง
ตัวละโลละร้อยตัวละร้อย
ขอบคุณทุกท่าน ตัวละร้อย
ปลาในอ่ะปลาในตัวละร้อย
ครับโอเคนะครับพี่น้องทุกท่านขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เรื่องเล่าชาวบ้านที่สุรินทร์นะครับอันนี้เป็น
ได้แล้วคลิปหนึ่ง
บรรยากาศ ท้องทุ่ง นะครับขอบคุณครับผม สวัสดีครับ